การ์นาโช่เดี้ยง ส่อแววพักยาว สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อัปเดตอาการบาดเจ็บของอเลฮานโดร การ์นาโช่แข้งดาวรุ่งของทีมว่า ตอนนี้อาการบาดเจ็บแย่กว่าที่คาดไว้ตอนแรก โดยการ์นาโช่ปีกตัวจี๊ดของทีมได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้า หลังจากปะทะอย่างหนักกับไคลวอลเกอร์ แบ็คขวาของเซาท์แฮมป์ตัน ในเกมที่แมนยูไนเต็ดเสมอฟูแล่ม ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเขาถูกเปลี่ยนตัวออกและต้องใช้ไม้ค้ำพยุงออกจากสนาม จากรายงานระบุว่า การ์นาโชอาจจะต้องใช้เวลาอยู่ข้างสนามนานสักพัก หลังจากเข้ารับการตรวจซึ่งผลออกมาชี้ว่า อาการบาดเจ็บนั้นค่อนข้างน่ากังวล นั่นจะทำให้เขาพลาดเกมที่อาร์เจนตินาจะพบกับปานามา หลังจากได้รับการเรียกตัวจากทีมชาติเป็นครั้งแรก